สวัสดีค่ะ วันนี้เพจไทปลาบ่าพบโชคนะคะนำท่านมาพบกับต้นไม้ฮกหลงนะคะบอนสีบอนยอดนิยมนะคะ ที่กำลังฮิตฮอตในตอนนี้เลยนะคะ ต้นบอนสีฮกหลงนะคะ อันนี้ใบ จะแก่แล้วนะคะ สีของใบแก่นะคะ อันนี้ใบสีใบใหม่ค่ะนี่สวยไหมคะ สีชมพู อันนี้ใบอ่อนนะคะเกิดใหม่ ต้นฮกหลงนะคะ เป็นต้นไม้ล้มลุกนะคะ มีหัวนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยหัวนะคะ ใบพื้นสีก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยหัวนะคะ ต้นฮกหลงค่ะ ต้นฮกหลงก็จะขยายพันธุ์ด้วยหัวแล้วนี่ค่ะ ลูกๆของเขานะคะ แยกออกจากต้นแม่นะคะ ใบก็ค่อยๆกัดสีค่ะ ต้นฮกหลงนะคะ ต้นบอนฮกหลงค่ะ บอนยอดนิยมเลยค่ะ บอนสีฮกหลง ก็จะมีดอกด้วยนะคะ บอนฮกหลงนะคะ ดอกของเขาจะออกตอนกลางคืนนะคะ ออกตาม ก้านใบเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้น้องยังไม่มีดอกนะคะ แม่เขาไม่มีดอก มีชอบ ใส่ดินร่วนนะคะ ดินร่วน แล้วก็ชอบน้ำนะคะ แต่ว่าไม่ชอบอยู่แดด จัดนะคะ ชอบอยู่แดดแสงลำไรนะคะ ต้นฮกหลงค่ะ ต้นฮกหลงนะคะ นี่ค่ะ ลูกๆของเขานะคะ กำลัง กัดสีแล้วก็ออก หลอดใบมาใหม่นะคะ นี่หนึ่งหลอดนะคะ หลอดเล็กๆ นี่ต้นแม่นะคะ แยกออกมาจากต้นแม่ นี่นะคะ หัวเขาก็จะอยู่ในนี้นะคะ แยกหน่อแยกหัวนะคะ ตอนนี้กระถางขนาดนี้นะคะ ขายอยู่ประมาณ700-800นะคะ ต้นฮกหลงนะคะ เป็นไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับชอบปลูกไว้ใน บ้านเรือนนะคะ เพราะใบของเขา สีสวยนะคะ ถ้าเป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะมันจะสวยมากค่ะ ต้นฮกหลงนะคะ กระถางขนาดนี้ก็ประมาณ150ค่ะ ในตอนนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ สวยไหมคะ น้องฮกหลงนะคะ สำหรับคลิปหน้าเพจไทปลาบ่าจะนำมาพบ กับต้นไม้มงคลชนิดไหนกดไลค์กดติดตาม เพจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ